พร้อมกันนอกเหนือจากผมเขาดาวแล้ว อยากให้ทุกคนครับที่อยู่ที่นี่ได้เขาดาวไปพร้อมๆกันครับและขณะนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านพร้อมแล้วครับที่จะเปิดงานแขกผู้มีเกียรติชาวมุกดาหารทุกคนพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเขาดาวเข้าสู่การเปิดงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำปี 2568 5 4 3 2 1ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับการเปิดงานครับประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำปี 2568 โดยเทศบาลเมืองมุกดาหารขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ครับกับงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำปี 2568 ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
นะคะและท่าน กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตนะคะ
ถ้าท่านถูกใจการเปิดงานในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของการเปิดงานในค่ำคืนนี้ และหวังว่าในปีถัดๆไปครับทางเทศบาลมุกดาหารของเราจะจัดงานการเปิดงานแบบนี้ รวมไปถึงประเพณีอย่างยิ่งใหญ่เช่น
นะคะและท่าน กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตนะคะ
ถ้าท่านถูกใจการเปิดงานในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของการเปิดงานในค่ำคืนนี้ และหวังว่าในปีถัดๆไปครับทางเทศบาลมุกดาหารของเราจะจัดงานการเปิดงานแบบนี้ รวมไปถึงประเพณีอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน